สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel ในวันนี้ก็ เป็นคลิปแบบบอกเลยว่าเร็วมากไม่น่าเกิน 5 นาทีนะครับ ก็คือเขามีประกาศอัปเดตก่อนที่จะปิดเซิร์ฟเวอร์จริงแล้วนะเพื่อนนะว่าเดี๋ยวเขาจะปิด พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เวลาตั้งแต่ตี 5มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวผมว่าผมพาไปดูตัวฟอรัมอัปเดตดีกว่านะครับว่าเขามีอัปเดตอะไรกันบ้างในวันพุธที่จะถึงนี้นะอ่ะ ไปด้วยกันฮะ โอเคเรียบร้อยเพื่อนก็คือเขาเพิ่งประกาศมาตอนเที่ยงนะครับของวันจันทร์เลยนะว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างวันที่ 14 ธันวานี้นะครับก็คือวันพุธนี่แหละ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะปิดตั้งแต่ตี 5:50เลยนะคือเร็วมากปกติจะปิดตอนเที่ยงนะนี่ปิดตั้งแต่ตี 5อะไรไม่แน่ใจว่า patch มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องปิดขนาดนี้นะนี่ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้เองเขาบอกว่าในวันที่ 14 นี้เองครับตั้งแต่ 6 โมงถึง 8 โมงเช้าเนี่ยตัวของฟอรัมพวกนี้จะมีการปิดด้วยนะคือปรับปรุงทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดของตัวฟอรัมทั้งหมดนะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของ รายการอัปเดตเพื่อนๆนี้เป็นไฮไลท์แล้วนะที่จะเข้ามาแล้วก็คือเจ้า episode ใหม่ต้นไม้สันติภาพนะครับก็จะเป็น Holy Tree อะไรที่ผมเคยเปิดให้ดูเมื่อคลิปก่อนนะ คือจะเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ระบบคู่พัฒนาต่างๆนะก็จะมีแบบ ที่สามารถดัน CP ได้เนาะอะไรพวกนี้แหละแล้วก็ Emergent ใหม่น้องไคโตน่าเพื่อนๆน้องไคโตน่าก็ จะเป็นน้อง ตัวยังไงดีอ่ะเดี๋ยวเปิดดูตอนท้ายแล้วกันนะไคโตน่าคือผมมีคลิปก่อนให้ดูไปแล้วแหละว่าเป็นธาตุน้ำ support ที่จะอยู่ในกาชา รอบใหม่นี้นะครับเป็นสาย support น้ำที่ combo น้ำโหดอีกแล้วนึกออกปะ combo น้ำโหดอีกแล้วนะครับนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่5ดาวนะครับเป็นตัวน้องกระเบนนะฮะอันนี้พอดีไม่มีรูปนะเพื่อนนะเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเขาไม่มีสัตว์เลี้ยงนะฮะแต่เรามีนะครับมันก็เลยแบบไม่มีรูปนะเดี๋ยวเข้ามาก็คงรู้กันนะครับต่อมาก็น้องลูดี้นะน้องลูดี้ก็คือเจ้าน้องกวางหยอดเหรียญนะครับหยอดเหรียญเข้ามาแล้วนะครับคิดว่า 1,300 หรือ 1,450 วะราคาจะไม่ได้แล้ว 1,450 มั้งนะฮะแล้วก็บวกเป็นตัวเลือด cri และแม่นยำมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะฮะยังไงเดี๋ยว ผิดต้องขออภัยด้วยแต่คลิปเก่าผมทำข้อมูลไว้ให้แล้วนะยังไงเดี๋ยวผมแปะไว้ใน ตัว N นะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกัน แล้วก็จะมีตัวของ costume นะครับชุดฤดูหนาวในค่ำคืนเงียบสงบคิดว่าคงเป็นชุดซานต้าแหละนะคงหนีไม่พ้นเพราะมันเป็นช่วง week ก่อนจะคริสต์มาสอยู่แล้วนะครับก็คงเข้าเลยนะ แล้วก็จะมีตัวกิจกรรมใหม่นะครับกินเค้กกับมาสอะไรเอ้ยมาเตอร์อะไรวะกินเค้กคริสต์มาสกับปอนปอนนะฮะแล้วกิจกรรมพัฒนาของดูลูลูน้องบีเวอร์ธาตุไฟนะแล้วก็จะมีเรื่องของกระดานเช็คชื่อ checklist ชื่อคริสต์มาสนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว สุ่ม EP ต้นไม้สันติภาพนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกอะไรหรือว่ามีประกาศแล้วในตัวของกิจกรรมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอ่ะเราก็จะมีปรับปรุงอื่นๆอีกมากมายแล้วก็จะมีเรื่องของอัปเดต สินค้าใหม่อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเพื่อนว่าจะมีอะไรน่าสนใจนะเดี๋ยว พอเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามทำเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะลงอีกวันหนึ่งนะถ้าเป็นวันพุธก็คงลงพฤหัสให้นะครับก็ลองดูแล้วกันว่า มีอะไรอัปเดตใหม่บ้างต้องทำอะไรบ้างอันไหนคุ้มไม่คุ้มยังไงว่าไปฮะเดี๋ยวเราดูด้วยกันเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูส่วนตัวไคโตน่าอีกนิดนึงนะป่ะฮะ อ่ะอันนี้นะเพื่อนนะ น้องไคโตน่านะครับเป็นตัวของประเภท rare ธาตุน้ำสาย support นะครับซึ่งตัวนี้เองเขาจะบิว พลังโจมตีนะครับ support ให้กลุ่มที่เป็นธาตุน้ำแล้วก็ประเภทโจมตีนะ แล้วก็ในกลุ่มของ boost damage ให้กับ ศัตรูที่ติดสถานะแข็งด้วยนะครับคือมันเป็นการ build combo ธาตุน้ำแหละพูดง่ายๆนะ อ่ะดูอย่าง passive หลังเขานะครับคือ ถ้าเกิดเรามี monster ประเภทน้ำที่อยู่ใน deck ของเราเนี่ยเราจะเพิ่ม skill พิเศษโจมตีแรงขึ้นอีก 4% นึกออกว่า skill พิเศษมีอะไรบ้างคือเจ้า3แถวล่างนึกออกว่าเพื่อน3แถวล่างนะครับจะบวกขึ้นมาอีก 4% ในการ awake แค่1ถ้าเพื่อน awake 10คือบวก 8% เยอะนะ แล้วก็บวก cri damage อีกใช่ไหม cri damage นะครับคือเด cri แรงขึ้นอีกนะครับอีก 2% ใน awake 0และ 5% ที่ awake 10เป็นตัว build แบบ damage skill พิเศษแล้วก็ damage cri ได้ค่อนข้าง OP เลยนะเอาจริงๆผมว่า OP นะครับ แล้วก็นี่นะการแบบเพิ่มพลังโจมตีกับ monster ที่ติดสถานะแช่แข็ง 12% กับ 25% ใน awake 10นะครับแล้วก็ การโจมตีปกติ โอ้มีโอกาสติด frost ได้เลยนะครับ โกงนะ จริงๆผมว่ามันแอบ OP ในธาตุน้ำเลยแหละ เอาจริงๆมันแอบ OP เลยนะ แล้วก็สุดท้ายคือตัวส่วนของ Adventure กับ Arena อันนี้คือแบบโอ้โห ผมว่านี่คือตัวแบบ แอบโกงเลยนะ คือทำให้ศัตรูโจมตีช้าลงไม่พอนะครับยังเพิ่ม damage ธาตุน้ำ 15% นะคือแบบโอ้โหเหมือนเราติด slow แล้วก็โดนตีแรงด้วยนะฮะทั้งที่เราตีเขาได้ช้าลงผมว่ามัน OP เลยนะเอาจริงๆมัน OP นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่ากลัวนะ น่ากลัวนะครับ แต่ผมมองว่า มันแอบต้องใช้เป็น combo น้ำเหมือนกันนะคือถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นน้ำเยอะๆเนี่ยอันนี้คงแบบฟินเลยแหละแต่ถ้าแบบมีภาพผสมอะผมว่ามันอาจจะไม่ค่อย work นะ ผมว่าตัวของการเก็บลงเลเวลเนี่ยผมว่าเฉยๆนะครับเฉยๆนะคือพวก synergy ต่างๆมันก็คล้ายๆกับฟูฟูนะครับนะ แต่ก็ มัน OP ส่วนของตัวนี้นิดนึงเนาะในตัวของ dungeon ของ Arena นิดนึงเหมือนกันว่าแบบ มันเป็นออร่าที่แบบ โกงนิด <laughs> ผมเรียกว่าโกงได้เลยนะเอาจริงเรียกว่าโกงได้เลยนะครับแล้วก็แบบ บอกไม่ถูกแต่มันโกงแหละ รู้สึกว่าโกงนิดๆนะใครตัวหน้า ก็คนที่คน คนที่ build damage เซตน้ำนะครับผมว่าน้องเป็นตัวที่อาจจะจำเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันนะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับมางั้นเดี๋ยวผมว่าคร่าวๆคงแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวเราปิดคลิปกันดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาวอีกแล้วขอ5 นาทีไม่ใช่เหรอวะ <laughs> คุณโอเคฮะไว้ด้วยกันนะ อ่ะโอเคเพื่อนวันนี้ก็คง ประมาณนี้คร่าวๆนะครับยังไงถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่มันขาดตกบกพร่องผมต้องขออภัยด้วยนะยังไงก็ <laughs> คือผมก็ไม่ได้อ่านมาก่อนนะครับเพิ่งจะมานั่งอ่านพร้อมเพื่อนนี่แหละแล้วก็นั่งดูพร้อมๆกันนะครับบางอย่างมันก็เลยอาจจะแบบไม่ครบถ้วนไม่ได้ถูกเรื่องแบบอย่างดีนะยังไงต้องขออภัยด้วยนะยังไงผมคิดว่าเดี๋ยว ไฮไลท์จริงๆมันก็คงหลังจากที่อัปเดตแหละเดี๋ยวหลังอัปเดตเรามาดูกันดีกว่านะว่าแบบมันน่าสนใจยังไงมีอะไรเปลี่ยนบ้างต้องซื้ออะไรไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มาดูพร้อมกันด้วยเนอะคือตัวนี้มันเห็นตัวเลขนึกออกปะ <laughs> ตัวหนังสือที่ตัวเลขเห็นตัวหนังสือมันก็เลยแบบ อาจจะบอกได้ไม่เต็มปากนะฮะว่าแบบอันไหนดีไม่ดีไหนโดนไม่โดนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเสร็จแล้วเนี่ยมันคงบอกได้นะหวังว่าอย่างนั้นอ่ะมา วันนี้ก็คงเท่านี้แหละเพื่อนยังบอกลาแล้ว <laughs> ยังไงผมรบกวนเพื่อนกดไลค์กด sub นะครับเป็นกำลังใจให้ผม 3TS อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีอะไรก็เหมือนเดิมนะ กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะเพื่อนนะเวลาผมลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครเลยนะครับยังไงผมก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กับแฟนเพจด้านล่างด้วยนะครับผมแปะไว้ให้ด้านล่างรายละเอียดคลิปนะฝากไปกดแล้วก็กด follow ไลค์นิดนึงแล้วกัน <laughs> รบกวนนิดนึงอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะผมจะดูอ่านทุกคอมเมนต์ให้นะครับถ้าตอบได้นะแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะ วันนี้ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเล่นเกมอย่างอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนบ๊ายบายครับผม